ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าเจ็ดนาทีครับผมเพิ่งเลิกงานครับ เดี๋ยวเรามาเช็คเบิ้งสภาพอากาศครับผมตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบสององศาครับผมพี่น้องยังมืดอยู่ครับผมญี่ปุ่นยังไม่ได้แกล้งแท้นะครับผมตีห้าครับผมนี่แสดงว่าเข้าสู่หน้าหนาวเต็มที่รูปแบบแล้วครับผมยังอากาศเป็นสีเย็นจ้อยๆอยู่ครับผมนี่ หลังเลิกงานครับวันพุธไม่ได้เฮ็ดโอทีอีกแล้วนะครับผมวันนี้ก็สิปั่นจักรยานกลับบ้านก่อนครับผมนี่ มืดๆแน่จักหน่อยนะครับผมพี่น้อง มาแวะถ่ายคลิปนะครับผมเปิดคลิปสักก่อนนะครับผมให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศนำกันนะครับผมนี่เบ้ยวะ มืดตึ๊บนะครับผมตีห้า <laughs> โอ้พูดอะ พูดว่าผมว่าแม่นไอ้ช่วงตีสามตีสี่เนาะ นี่คือว่าเข้าสู่หน้าหนาวเต็มรูปแบบแล้วนะครับผมวันพุธกะบ่ได้เฮ็ดโอทีคือเก่าครับทุกวันพุธของโรงงานผมเขาจะบ่เปิดโอทีนะครับผม ฮ่ายกลับบ้านไปนอน ฮ่ายฮอดบ้านแล้วครับ มืดตึ๊ดตือเลย ฮ่าย ฮอดบ้านแล้วครับผมเมื่อยแย่แล้วครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมซี่เฮ็ดเนื้อกินสักก่อนนะครับผมเดี๋ยวมื้อนี้ซี่ผัดพริกแกงครับผมผัดพริกแกงหมูนะครับผมพี่น้องเอาหมูสไลด์ออกมาละลายน้ำไว้ละลายน้ำแข็งไว้อยู่นะครับผมเดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันนะครับผมเดี๋ยวเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับผมพี่น้องไปเฮ็ดมากินกินข้าวนำกันครับผมกะซี่กินพอนอนหลับแล้วกะเอาไว้ห่อไปกินโรงงานพร้อมนะครับผมเฮ็ดมื้อนี้ให้มันได้กินวันพฤหัสแล้วก็วันศุกร์สองมื้อแล้วก็หยุดแล้วนะครับผมพี่น้องไป ผัดพริกแกงแซ่บๆ ผัดพริกแกงใส่บักถั่ว สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับกลับมาพ้อกันบรรยากาศหลังเลิกงานครับผมเมื่อนี้วันพุธออกตีห้านะครับผมเปิดคลิปในตู้เย็นเลยครับผม <laughs> มีตีไหมครับผมพี่น้องเดี๋ยววันนี้เรามากินกินข้าวนำกันนะครับผมผมที่ผัดหมูใส่พริกแกงแล้วก็ที่ใส่บักถั่วพร้อมนะครับผมเดี๋ยวเราไป เฮ็ดหน่อยกินนำกันนะครับผมพี่น้องแล้วก็ฟ้าเฮ็ดฟ้าหลับฟ้านอนเป็นเมื่อยๆลอยๆอยู่นะครับผมไป แซ่บๆนำกันเลยครับผม <laughs> มีตีไหมเปิดคลิปในตู้เย็นครับ <laughs> โอเคเปิด <laughs> โอ้ยเห็นตัวที่พอแดน เดี๋ยววันนี้มันแต่เช้าอยู่นะครับผมพี่น้องเราที่ใส่โคกตำมาได้เดี๋ยวเราต้องแช่ไปก่อนครับผมแช่บักพริกซะก่อนครับผมอันนี้พริกกับผมแช่ซึ่งแข็งไว้นะครับผม แช่บักพริกแล้วก็สิปั้นเอานะครับผมพี่น้องให้มันให้มันละลายน้ำแข็งจักหน่อยก่อนนะครับผมเพราะว่ามัน มันแต่เช้าอยู่ตีห้าที่ตำปุกปักปุกปักอยู่มันก็สิว่าคือกันนะนะครับผมพี่น้องเพราะว่า ห้อง ถัดไปอีกห้องนึงนี่ก็เข้ากาเช้านะครับผมพี่น้องแล้วก็ข้างบนนี่ก็มีอยู่ห้องสองห้องเข้ากาเช้านะครับผมพี่น้อง ก็ตรงข้ามกับผมเลยนะครับผมครับ ค่อยๆเฮ็ดเอานะครับผม นี่ก็เฮ็ดแซ่บๆนะครับผมใส่ ผมจะใส่บักแข้งพร้อมนะครับผมพี่น้องผัดพริกแกงผมใส่บักแข้งแล้วก็จะใส่ ถั่วฝักยาวนะครับผมพี่น้องแซ่บๆนำกันเลยนะครับผมนี่ หิวข้าว <laughs> ก็หิวมันก็บ่ค่อยหิวดอกมันมันก็แต่เช้าอยู่แต่ว่าเราก็ กินแล้วก็นอนนะครับผมพี่น้องบ่แม่นว่า บ่คันบ่กินข้าวแล้วอาบน้ำนอนเลยก็บ่ทันโดนสิบโมงสิบเอ็ดโมงก็ฮู้เมียหิวข้าวแล้วก็ลุกมากินข้าวคือเก่านะครับผมพี่น้องอันนี้เรากินอิ่มๆแล้วเราก็นอนเช้าเดียวเลยพุ่นละตื่นอีกทีบ่ายสาม สี่โมงพุ่นแล้วนะครับผมพี่น้องก็ถ้าเลิกงานตีห้า บ่เกินเจ็ดโมงแปดโมงนี่ผมก็หลับละนะครับผมพี่น้องเดี๋ยวรอเวลาอีกอย่างน้อยครับผมเดี๋ยวเราหั่น อันนี้มันหั่นก่อนนะครับผมให้พริกมันเปื่อยก่อนเราก็สิปั่นเอานะครับผมก็สิใส่เครื่องปั่นดึงเอานะครับเรียบร้อยแล้วครับผม มันก็สิเป็นกระเทียมครับ ปั้นกระเทียมปั้นหมูพริกซะก่อนครับผม อันนี้ผมจะปั้นขิงกระสายใส่พร้อมนะครับผมพี่น้องให้มันหอมนะครับผมนี่ หมูพริกข้าวเดียวก็เปื่อยละนะครับผม เพราะว่าส่วนมากซื้อมากะ ก็เป็นซื้อหมูพริกสดมาบางทีก็เป็นพริกสดอยู่ก็ซื้อมากินบ่ทันก็เอา แช่ช่องฟิตไว้นะครับผมพี่น้องอัดฟิตไว้นะครับผมเป็นทั้งผักเป็นทั้ง วัตถุดิบมื้อนี้แหละนะครับผมทุกอย่างเลยส่วนมากจะอัดอัดฟิตไว้นะครับผมเพราะว่าบางทีเรา บ่มีเวลาที่ไปซื้อของดูบ่นั่นนะครับผมพี่น้องแล้วก็ มันบ่แม่นทางผ่านจากโรงงานไปไอ้ จากที่พักไปโรงงานที่มันบ่แม่นทางผ่านซูเปอร์ที่เขาขายมาอยู่มากินจังซี่นะ เวลาเราไปซื้อของอาทิตย์นึงก็ไปแค่เดียวนะครับผมพี่น้องนี่ นี่ครับผมปั้นเลยบัดนี้ ปั๊บนี่เรียบร้อยครับผมไอ้นี่ก็สิ ซอยบักทั่วแล้วก็สิซอยหมูจักหน่อยว่ามันเป็นหมูสไลด์เนาะก็สิตอนยาวโพดมันก็สิบ่เข้าท่านะนะครับผม นี่ครับหมูสไลด์แพ็คนี่ ปกติเขาขายแพ็คละพันพี่น้องแต่ว่าผมซื้อมานะเขาจับคู่ขายสองแพ็ค มันราคาเท่าไหร่วะราคาพันพันแปดสิบเยนนะครับผมพี่น้องลดครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับผมได้ได้มาสองแพ็คถือว่าจังซี่เลยถือนะครับผม กะสิบ่ใส่หลายหรอกนะครับผมกะสิประมาณนี้ โอ้หลายเติบไปได้เนาะพี่น้องกะสิซอย นะครับผมว่ามันเป็นหมูสไลด์มันกะสิตอนยาวโพดจังซี่นะ นะครับผม ผัดพริกแกง ใส่ถั่วฝักยาวเนี่ยโอ้ยเข้ากันน้ำลำเลยเหรอครับผมพี่น้องใส่บักแข้งพร้อมผมที่ผัดใส่บักแข้งนำนะครับผม อันนี้ซอยให้มันเป็นต้นยาวนิดสินะครับผม นี่เรียบร้อยครับ ใส่จานเลยปั๊บ ปั๊บ ปั๊บนี่ครับผมเรียบร้อยนี่จะเป็นบักทั่วนะครับผมพี่น้องทั่วฝักยาวอันนี้ซื้อมาในราคาหนึ่งร้อยแปดเยนนะครับผม คิดเป็นเงินบ้านเราอันนี้ก็คิดประมาณยี่สิบสองบาทถ้าเรทเงินณปัจจุบันนะครับตอนนี้เรทเงินยี่สิบสองบาทหมูสไลด์นี่ซื้อมาราคาประมาณสองร้อย สองร้อยยี่สิบกว่าบาทนะครับผมเนี่ยสังเกตเรื่องบักทั่วญี่ปุ่นเนี่ยเขาเก็บขายมันจะหน่วยหน่วยมันจะบ่ตึงคือบ้านเราเด้มันจะหน่วยเนี่ยแห้วน้อยๆมันยังสีเขียวแก่อยู่บ้านเราที่เก็บสีเขียวอ่อนๆแล้วตึงๆหน่วยเท่านิ้วก้อยไปเขาจะเก็บนะครับผมญี่ปุ่นมันแปลกอย่างนึงมันเก็บมันเก็บแบบหน่วยอ่อนมาขายนะครับผมพี่น้อง ปั๊บอันนี้ก็สิบ่ใส่เบิดดอกนะครับผมที่ใส่ประมาณครึ่งนึงอีกครึ่งเอาไว้ใส่ผัดมาม่าเดี๋ยวที่ท้ายคลิปซูเบิ้งนะครับผม เดี๋ยวล่างบักทั่วซะก่อนครับ เพราะว่าเขาซื้อเอาไม่รู้ว่าเขาจะใส่ยาหรือบ่ใส่เนาะ อ่าครับผม ปั๊บเรียบร้อย อันนี้ก็ซอยบักทั่วครับอืมเสร็จแล้วครับผม เลิกงานมามันกะสิตลุดได้อย่างน้อยนะครับผมเฮ็ดงานเมืองนอกใครว่ามันสบายมันบ่ได้สบายเด้อครับผม นี่ครับผม ซอยมะถั่ว ก็แต่ผู้มักดอกนะครับผมพี่น้องผมก็ ให้ซื้อกินก็ซื้อได้บ่ถามว่ามันก็ซื้อได้อยู่นะครับผมแต่ว่ามัน บางทีเราเฮ็ดงานไม่เราก็อยากกินเรากินนี่อย่างแบบว่าให้มันชินชินปากเราเนี่ยน้อยบ่เราอยากมากินบ้านเราจังซี่นะนะครับผม บางทีเราสิ ซื้อกินหลายมันก็หนึ่งมันก็เปลืองพร้อมละไปนะครับผมพี่น้องมันก็สิบ่ประหยัดเท่าที่เราไอ้เฮ็ดกินเองนะครับผมถ้าเราซื้อกินก็ โอ้คาบนึงก็ตกไปหลายร้อยเยนอยู่เด้นะครับผมพี่น้องอันนี้เราเฮ็ดกินที่เราเฮ็ด ก็ถามว่าเฮ็ดกินมันก็เบิดหลายบ่เบิดหลายแต่มันหักกินกินได้หลายคาบกว่านะครับผมพี่น้องถ้าเราเงินพันเยนเราไปซื้อของมาเฮ็ดกินจังซี่เราก็ กินได้บ่เผลอมื้อนึงสองมื้อเลยนะครับผม ห้าคาบหกคาบไปเลยจังซี่ก็ว่าได้นะครับผมถ้าเราไปเข้าซูเปอร์หรือว่าเข้าเซเว่นแฟมิลี่กินจังซี่ ข้าวปั้นอันนึงก็ ร้อยกว่าเกือบสองร้อยแล้วแม่นบ่ล่ะนะครับผมขี้ไล่ต้องข้าวปั้นข้าวหนมแล้วก็น้ำหวานแม่นบ่ล่ะ แค่ขี้ไล่ก็สามสี่ห้าหกร้อยเยนละนะครับผมพี่น้องของมันก็ว่าที่แตกต่างกันนะครับผมราคาพร้อมนะครับผมอันนี้เราก็ว่า เออเราก็เสียเวลาที่เราเฮ็ดนี่แหละนะครับผมมันก็บ่ได้เสียอย่างดอกนึงมันเสียเวลาที่เราเฮ็ดแทนที่เลิกงานมาเนาะสิอาบน้ำแล้วซื้อกินแล้วก็นอนจังซี่เห็นบ่นะครับผมพี่น้องเออคันถ้าคันถ้ามันอยู่บ้านเราคันถ้าเรากินแล้วมันเรากินมันมันโอเคมันอุ่นท้องอุ่นไส้เรามันก็สิสิโอเคได้การอยู่นะครับผมถ้าเราไปซื้อข้าวกล้องตามเซเว่นตามแฟมิลี่ที่กินมันก็ มันแพงนะครับผมพี่น้องมันแพงแพงอีหลีนะครับผมแต่ผมอู้ผมบ่เฮ็ดเปรียบเทียบดอกผมเงินเงินเงินมันสิบ่พอเพราะว่าเดือนนึงผมก็บ่ได้เอาไว้ใช้หลายปานนั้นนะครับผมพี่น้องเดือนละ สี่หมื่น เยนถึง ห้าหมื่น เยน สี่หมื่น เยนถึง ห้าหมื่น เยนต่อเดือนนะครับผมที่ผมเอาเงินไว้ใช้นะครับผมพี่น้องนอกจากว่าเดือนนั้นสิมีค่าใช้จ่ายอย่างหลายค่อยสิประมาณ หกหมื่น เยนนี่อย่างจังซี่นะครับผมไปเรียบร้อยหมดซุอย่างแล้วครับผมบัดนี้ไป ลุยเลยครับผมผัดพริกแกงแซ่บๆ ติดเตาเลยครับผม น้ำมันลงไป ไปเจียวเครื่องเลยครับ อืม เน้นๆ หมูลงไปครับผม พริกแกงสำเร็จรูปครับผม ใส่ลงไปเลย นี่ เติมน้ำนิดหน่อยครับ บักแข้งครับ ไปเลย โอ้ยสีสันครับผม อื้อหือ ปรุงครับปัดที่เนี่ย ซอสหอยครับนิดหน่อยฝาเขียวนิดหน่อยชูรส ก็รสดี น้ำปลาครับ ตามด้วยถั่วฝักยาวครับ ตบท้ายด้วยใบมะกรูด ฉีกใส่เลย นี่ครับผม คน อื้อหือ โอ้ยจังก็ผัดเผ็ดปลาดุกอีกปะทีนะครับผม ดูสีครับ เบิ่งใกล้ๆครับผมพี่น้อง โอ้โห ดูครับดูครับอือหือ ดูครับคุณอ่ะ ดูครับอือหือ เดี๋ยวผมจะซิมซูเบิ้งครับบัดนี้รสชาติจะเป็นยังไงวะ แซ่บแล้วล่ะนี่เบิ่งกินชิมกันครับ อืม สุดยอดแล้วครับผมเสร็จสับเรียบร้อยง่ายๆครับผัดพริกแกงแซ่บๆหลังเลิกงานครับผมนี่โอ้โหไปกินข้าวนำกันเลยครับง่ายๆเมนูนี้ครับ แวบนี่ครับผมเรียบร้อยครับผัดพริกแกงใส่ถั่วฝักยาวครับผมนี่ เมนูเช้าๆนี่หลังเลิกงานครับ มาครับผมกินข้าวนำกันแต่เช้าๆเลยตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบเจ็ดนาทีครับผมนี่ กินข้าวแต่เช้าอีก <coughs> นะครับผมอู้แซ่บนะครับผมแซ่บดังมากเลยตอนนี้นี่ครับผมพี่น้องเมนูเช้านี้ครับ แซ่บๆเลยครับผมนี่ผัดพริกแกงครับ มา เดี๋ยว บ่มีพริกน้ำปลาครับผมผัดพริกแกงนี่มันสิขาดนี่ไปบ่ได้ผัดพริกแกงมันต้องเอ มันต้องโรยน้ำปลาให้มันเป็นกลิ่นหอมจักหน่อยครับผมพี่น้องถึงแม้เราจะใส่ตอนที่เราเฮ็ดเราก็ตามนะครับผม บ่แม่นผัดเผ็ดหมูป่าวะครับผมเบิ่ง พี่น้องเบิ่งครับโอ้ควันหุยๆเลย อืม มื้อนี้กินข้าวนิดเดียวมื้อนะ บ่ค่อยบ่ค่อยหิวไปกินซื่อๆกินพอนอนหลับนะครับผม อื้อหือ ครับผมชิมให้ เอฟ ซี เบิ่งกันครับผม สิว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บนี่ครับผม โอ้ยบุญควันหุยๆเลยครับ อืม อื้อหือ อืม แซ่บ อาทิตย์นี้กินแต่เมนูผัดเบิดอาทิตย์เลย <laughs> อาทิตย์หน้าน่าจะเป็นอ้อมเป็นแกงครับผม นี่แหละคณะเราเฮ็ดกินนะ มันสิ มันสิตัวมันสิแซ่บมันสิ นัวปากนัวคำเฮาดีตัวนะครับผมกินน้อยๆก็ทรงมีแฮงท้องก็ได้ดีกินจังซี่ อืม ครับ เนี่ยผมบ่มักข้าวญี่ปุ่นมักเป็นก้อนแบบนี้ มัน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 จะบ่เป็นเม็ดไผเม็ดมันคือบ้านเฮาเด้ มันจะเป็นเหนียวๆเป็นเม็ดเมือกเดี๋ยวบ่ข้าวญี่ปุ่นบ่มักบ่มัก นี่ครับผมอืมว่ะ อือหือมาเลยครับผม กินข้าวเช้าตอนตีห้าครับ อืม อือหือ โอ้แซ่บ อือหื อันนี้ก็จะกินได้ประมาณสองมื้อพอดี มื้อแลงนี่คืนมาพฤหัสแล้วก็เช้าวันศุกร์แล้วก็คืนวันศุกร์นะครับผม น่าจะเป็นเช้าวันเสาร์บ้าง หลังเลิกงานนะครับผม เมนูที่นี่เฮ็ดน้อยๆ เวลากินข้าวใส่กับน้อยๆ กินข้าวหลายๆครับผม เอาเฮ็ดเอาเฮ็ดมันมีน้ำเดี๋ยวผมไม่ได้เฮ็ดมันเป็นแห้ง อืม เด็ดมากเลย นะครับ อื้อหือ อืมลองดูครับ นะครับ ใส่บักแข้งความได้ครับผมพุ่นนะ พุ่นนะอุ้ยบ่ะ ว่าเป็นผัดเผ็ดหมูป่าครับผม ใส่อัน น้ำมันพระราชาอย่างน้อยนะครับผมพี่น้องเข้ากันบักคักกันครับพี่น้องจ้ะ อืม อื้อหือ อืม แซ่บมาก แซ่บไปเลยครับ อืม มันหอมใส่อันกระชายพร้อมผมใส่ขิงกระชายนำ นี่ครับ ใส่บักแข้งพร้อมแล้วมันจังนะครับผมเข้ากันบักคักนี่ อืม อือหือ แบบ <coughs> เมนูพวกเนี้ย กินตั้งแต่เข้าบนหม้อผมบอกไว้โหลดนะครับผมนะ นะครับใส่ถั่วฝักยาวพร้อมนี่เข้ากันบักคักนี่ ใบมะกรูดไข่ในพร้อมนี่พี่น้องใบมะกรูดพร้อมนี่ย่างหอมครับผม อืม บักแข้งใบมะกรูดบักถั่ว อืม ว่ามันผัดกบแซ่บแล้วอาทิตย์นี้เนาะ ผัดอันนี้ก็แห้งจังอีกครับผม อืม อือหือ มื้อผัดอย่างนอกมื้อนี่นะ อืมครับพี่น้อง อือหือ เมนูพวกเนี้ยใส่คำว่าอือหือนี่ยางยางเปียงเลย <laughs> มันแซ่บ คุณนะผมเบิ่ง อืม อืม อือหือ อิ่มแล้วอืม ข้าวเบิดพอดี นะครับผม อืม อื้อหือ มัน กินเล่นเนี่ยย่างแซ่บนะ เป็นกับแกล้มเนี่ยครับผม หรือว่าน้ำมนต์พลาซาเย็นๆใส่น้ำแข็งจั่งซี้หรือว่าสิเป็นปลาตีเหล้า แซ่บๆหอมๆผสมใส่โซดากินจั่งซี้กินเว้ากันคุยๆเนี่ยพี่น้องผัดจั่งซี้แซ่บแต่ว่าคันถ้าเราเป็นกับแกล้มมันต้องให้มันแห้งๆกว่านี้ครับผมมันเป็นน้ำที่มันเป็นกับแกล้มที่บ่แซ่บต้องให้มันแห้งผัดแห้งเลยแต่ อยู่นี่นะมันผัดแห้งบ่ได้ เพราะว่ามันกินมันทรง <coughs> กินมันที่ทรงรบกวนเพื่อนบ้านโพดนะครับผมตั้งแต่หมูเพชรเอากินแล้วผมก็ยังเสียวเลยนะครับพี่น้องได้ปิดหน้าต่างแต่ว่าดูดอากาศออกเอานะครับผมเนี่ยเจ้าของหันใจเข้าแซ่บดังหินๆอยู่ <laughs> นี่ครับผม แซ่บๆลองให้กินเบิ้งเด้อนี่ครับผม ใส่บักแข้งพร้อมหมดขั้วฝักยาวพร้อมขิงกระสายใส่น้ำร้อนนี่แซ่บ อืม อื้อหือเผ็ดครับผม มันสิบ่เผ็ดเผ็ดอยู่ ฮ้อนเลยตอนนั้นครับผมปั่นจักรยานออกมาจากโรงงานมาอากาศเย็นจ้อยๆครับพี่น้องเฮ็ดหนูกินแล้วกินอันนี้ผมโอ้ เฮียสัตว์แล้ววะที่นะครับผม <laughs> โอ้ว่าเอาสำหรับนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับกะสิประมาณนี้แหละนะครับผมพี่น้อง เออโอ้ <laughs> ก็เป็นคลิปหลังเลิกงานนะครับผมทุกวันพุธของผมจะบ่ได้เฮ็ด โอ ที นะครับผมพี่น้องทุกวันพุธหรือว่าจะเป็นกะเช้ากะดึกนะครับผมได้ออกโอทุกมื้อเลยนะครับผมเฉพาะวันพุธนะครับผมแล้วก็ จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ก็แล้วแต่มื้อว่างานมีบ่มีแต่ว่าช่วงนี้ ช่วงนี้งานถามว่าช่วงนี้งานไหนบ่ค่อยมีนะครับผมพี่น้องงานมันบ่ค่อยออกช่วงนี้นะครับผมก็ออกโอกันบ่ลึงถึงทืดนะครับผมบางคนก็ได้หยุดก็มีนะครับผมพี่น้องเพราะว่าอย่างที่ว่าเขาผลิตงานไว้หลายแล้วนี่งานงานมันอังตอนนี้นะโรงงานผมนะบ่รู้ว่าทางอื่นเป็นคือกันบ่นะครับผม แต่ว่ามันจะเป็นทุกปีละช่วงนี้ช่วงเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดเนี่ยนะครับผมพี่น้อง มันมันจะเป็นทุกปีเหมือนงานมันบ่ออกนะครับผมพี่น้องเหมือนงานมันชะลออยู่ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า เพราะว่าแผนกข้างในนี่แผนกรอหลอกมันเมื่อเมื่อคืนวันพฤหัสนี่ก็มีคนหยุดก็มีนะครับผมเขาก็สั่งหยุดไปสึกนะครับผมพี่น้องแล้วก็ บ่ค่อยพากันมี โอ ที เฮ็ดพร้อมนะครับนี่เนาะสำหรับที่ผู้ใดกำลังอยากมาอย่างจังใดอยู่กะผมว่าศึกษาให้มันดีๆสุดก่อนนะครับผมค่อยตัดสินใจมาเนาะลองไปเบิ่งประเทศใหม่ลองเบิ่งดูลองไปถามประเทศใหม่ลองเบิ่งซะก่อนนะครับผมเพราะว่ามาญี่ปุ่นนี่เราเสียเงินมาแพงนะครับผมพี่น้องเสียเงินมาแพงแล้วก็เรียกเงินก็บ่เป็นใจนะครับผมค่าเงินเลยบ่เป็นใจค่าเงินโคตรถูกเลยนะครับผมตอนนี้ยี่ยี่สิบสองนิดๆนะครับผมพี่น้องนะครับผมแล้วก็ มาเราบ่ฮู้ว่างานสิเป็นจังไดก็ยัง ก็ยังสิเป็นเจ้าของของผมจังซี่มันก็ค่อนข้างที่สิลำบากอยู่นะครับผมแล้วเราไปกู้หนี้ยืมสินมา หรือว่าถ้าเราบ่ได้กู้หนี้ยืมสินมาผมก็แนะนำอยู่นะครับผมว่าถ้าคิดว่าเจ้าของอยากมานะถ้าว่าสำหรับผู้ที่สิไปกู้หนี้ยืมสินนะผมบ่บ่แนะนำปานใดนะครับผมพี่น้องไปยืมเงินดอกแพงๆมาแล้วนี่มาเอาเงินเดือนอยู่นี่มันก็บ่ได้อย่างที่คิดนะครับผมได้ สามหมื่น นี่ส่งบ้านส่งฮอดบ้าน สามหมื่น นี่ต่อเดือนนี่ก็ถือว่าเก่งแล้วซุมื้อนี้นะครับผมเนี่ยเดือนเดือนเดือนเนี่ยผมส่งบ้านแค่ สองหมื่น กว่าบาทเองนะครับผมพี่น้องเงินเดือนบ่ฮอด สามหมื่น เลยนะครับผมหากไปอยู่ไปกินเจ้าของแล้วแค่แล้วก็เอาไว้กินเจ้าของก็บ่ได้เอาไว้หลายนะครับผมพี่น้องเดือนนึงผมเอาไว้แค่สี่ใบถึงห้าใบนะครับผม สี่หมื่น เยนถึง ห้าหมื่น เยนแค่นั้นเองนะครับผมนี่แหละนะครับผมก็อยากเว้าสู่ฟังนะครับผมสำหรับที่ผู้ใดอยากมากะจังไดเราก็ตัดสินใจเอาคิดเอาถามถามหลายๆคนใส่กันเบิ่งนะครับผมพี่น้องว่ามันสิเป็นจังไดแล้วก็ถามหลายๆสายงานเบิ่งนะครับผมว่างานเกษตรเป็นจังไดงานฟาร์มเป็นจังไดงานก่อสร้างเป็นจังไดสายโรงงานเป็นจังไดสายโรงงานก็มีสายสายโรงงานก็มีอีกหลายอย่างอีกนะครับผมสายพวกอะไหล่รถยนต์พวกเงียบเบาะพวก อ่าเฮ็ดอาหารพวกแล่เนื้ออหย่างโอ้หลายอย่างนะครับผมพี่น้องก็ลองสอบถามหลายๆคนเบิ่งเอานะครับผมพี่น้อง หาพิมพ์เบิ่งใน TikTok แล้วก็ไปคอมเมนต์ถามเขาเจ้าเอาว่ามันเป็นอีหยังจังใดนะครับซุมื้อนี้ซุมื้อนี้โลกโลกมันเปิดกว้างนะครับผมพี่น้องโอกาสแล้วก็โอกาสมันก็เปิดกว้างพร้อมนะครับผม แล้วก็เราก็สามารถถามอีหยังได้เราก็สามารถถามได้หลายๆอย่างนะครับผมพี่น้องกับหลายๆคนที่เราอยากจะถามที่เราสงสัยนะครับผมหลายคนก็ทักมาถามผมก็หลายนะครับผมพี่น้องเงินเดือนเป็นจั่งใดญี่ปุ่นคือจั่งซั้นจั่งซี้บ่จั่งซี้นะ ผมก็บอกตามเป็นความเป็นจริงเลยนะครับผมสำหรับที่ผู้ใดสิมานะครับผมพี่น้องผมก็ว่าจั่งซี้ล่ะคันถ้าสิไปกู้หนี้ยืมสินมายืมเงินดอกมาผมว่าผมบ่บ่แนะนำนะครับผมถ้าคนที่ว่ามีทุนอยู่แล้วเอาทุนเจ้าของมา บ่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินจั่งซี้น่ะเป็นเป็นตามาอยู่แล้วก็คนที่ภาระบ่หลายนะครับผมพี่น้องคันคนที่ภาระหลายๆว่าสิเป็นความครอบครัวงวดลงงวดรถค่าวงค่าบ้านแบบว่าภาระหลายเดือนละ สองหมื่น อัพหรือว่าหมื่นปลายๆนะครับผมพี่น้องอันนี้อันนี้ก็ลำบากนะครับผมอันนี้ก็ลำบากกันถ้าค่าใช้จ่ายสูงๆเราเฮ็ดงานอยู่ในญี่ปุ่น เอาง่ายๆพี่น้องมันบ่ได้อย่างที่คิดแล้วมันก็บ่ได้คือจังเมื่อประมาณ เมื่อประมาณหลังๆก่อนๆที่เขาเจ้ามาที่ว่ามาญี่ปุ่นสามปีได้บ้านได้รถนะนะครับผมแต่ผมสิมาบอกให้ฟังอยู่นะครับผมอีกมันซุมื้อนี้มันมันบ่บ่ได้เป็นแบบนั้นนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ค่าเงินมาถูกคิดคิดซะว่าค่าเงินสมัยตะกี้เขาเจ้ามาสามสิบ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดก็มีนะครับผมซึ่งมื้อนี้ค่าเงินยี่สิบสองบาทเองนะครับผมพี่น้องคิดคิดแค่ซ้ำนี้ แล้วก็แต่สมัยตะกี้สมัยตะกี้กฎหมายเขาก็บ่ได้เคร่งเท่าทอซุมื้อนี้ตะกี้เขาก็เจ้าเฮ็ดโอเดือนนึงเท่าใดเท่าใดบ่ซุมื้อนี้กฎหมายเขากำหนดว่าปีนึงบ่ให้ โอ ที เกินเท่านั้นเท่านี้จังซี่นะนะครับผมพี่น้องนี่แหละผมก็เลยอยากเว้าสู่พี่น้องฟังนะครับผมสำหรับที่ผู้ที่อยากมาผมอยากว่าศึกษาข้อมูลให้มันดีๆซะก่อนบ่แม่นว่าเราสิ ไปกู้หนี้ยืมสินมาแล้วนี่มาเฮ็ดงานเจองานแบบว่างานถึงงานดีก็เออโอเคไปถึงงานจั่งซั้นจั่งซี้ โอ้หลายอย่างนะครับผมพี่น้องเอาสละนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมที่มาเว้าสู่ฟังดอกนะครับผมพี่น้องผู้ใดที่ยังไม่ได้กดติดตามผมเถอะ ก็ฝากกดติดตามให้นำเนี่ยนะครับผมพี่น้องกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับผมสามช่องทางเลยพี่น้องเพจ YouTube TikTok นะครับผมพิมพ์เป็นภาษาไทยเลยม่อนซังชาแนลนะครับผมพี่น้องเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัว ล้างถ้วยล้างบ่วงอาบน้ำอาบท่านอนพักผ่อนสักก่อนนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาบอกอย่างสู่ฟังอีกนะครับผมนอนหลับฝันดีสุผู้สุคนครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม